ถ้าปล่อยไปแบบนี้ แล้วมูลข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้จริงว่ามันมีการกดปุ่มสวเพื่อกินรวบในองค์กรอิสระหรือกินรวบในทุกๆตำแหน่งในองค์กร ถ้าปล่อยไปเราเหลือเวลาเท่าไหร่ที่จะถูกกินรวบจนหมดครับ
การเลือกตั้งครั้งหน้าค่ะ มันเร็วๆนี้เห็นไหมคะเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยทำไมรัฐบาลไม่จัดการ ก็เพราะว่าเนี่ยมันคือชัดเจนว่าเป็นกระบวนการในการที่จะสะสมเสบียงกรังสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้า แล้วก็ไอ้เงินพวกนี้มันจะเป็นเงินที่ต้องการเข้ามาฟอกอยู่แล้ว มันไม่เคยผ่านเข้ามาในระบบ เมื่อมันไม่เคยเข้าระบบ เมื่อมันเข้ามา มันก็ถูกถ่ายออกไปนอกระบบ แล้วการซื้อเสียงครั้งหน้าเนี่ยจะกระหน่ำกันสุดชีวิต เพราะมันเหลืออยู่แค่นี้ ถ้าคุณรวบสสได้ รวบสภาผู้แทนได้ คุณก็ได้รัฐบาลแล้ว ส่วนสวกับองค์กรอิสระเนี่ยใกล้สำเร็จเกือบ 100% แล้ว ถ้าเผื่อว่าโหวตนี้ได้ 130 ออกเนี่ย ในอนาคตเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงสวอิสระคนอื่นๆก็จะโดนอย่างนี้อีก แล้วก็ไม่มีทางที่จะโหวตชนะในสวแล้ว มันไม่เห็นอนาคตแล้ว องค์กรอิสระจะใส่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนครบตามจำนวนนะคะครบทุกตำแหน่ง แล้วก็อยู่ต่อไป7ปี9ปี เหลือสภาผู้แทนในการเลือกตั้งครั้งหน้า นั่นคือถ้ายึดสภาผู้แทนได้ ก็ได้เป็นรัฐบาล แล้วนั่นก็ครบสมบูรณ์ประเทศไทยถูกกินรวบหมดแล้วค่ะ